สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับหลายๆคนนะครับ วันนี้ครับเรากลับมาทำตามสัญญาได้ให้กับ Oker นะครับวันนี้เรามีตัว Oker ที่ตัวสเปคค่อนข้างที่จะต่ำสุดนะครับของเขามานะครับ ชื่อตัว Oker C936 นะครับก็วันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง หลายๆคนก็คงอยากจะให้เรารีวิวรวมถึงบริษัทด้วยนะครับว่าเป็นไง ตัวจริงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ วัสดุเนี่ยของตัวกล้องนะครับ จริงๆเลยคือมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อลูมิเนียมอลลอยเนี่ยมันจะทำให้กล้องเนี่ยดูมีราคานะครับ อย่างแรกทำให้กล้องดูมีราคา แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แต่แลกมากับน้ำหนักที่หนักขึ้นนะครับ กว่าการที่น้ำหนักเนี่ยมันหนักขึ้นถามว่าบางคนเป็นอาจจะคนสูงอายุนะครับ เวลาจับกล้องพลาสติกกับอลูมิเนียมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอลูมิเนียมมันดูมีราคามากกว่า แต่หารู้ไหมว่าการที่น้ำหนักมันเยอะขึ้นนะครับ ไม่เฉพาะกล้องยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออื่นก็เหมือนกัน พอน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยการที่เราติดขาดูดกระจกเนี่ยปั๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะร่วงหล่นเนี่ยเยอะขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวที่มาห้อยเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆ ตัวนี้ผม test มาได้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ออกรีวิวมาสักทีนะครับ ระหว่างที่ติดตั้งไปก็เรียนตามตรงว่าเราจอดรถในที่ร่มนะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้ก็ไอตัวขาดูดเนี่ยมันก็หล่นลงมาประมาณ 2 รอบแล้วนะครับ2รอบแล้วนะอาจจะด้วยน้ำหนักของมันเองมั้งนะครับ ทีนี้ <coughs> เรามาพูดถึงสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้สิ่งที่มันให้มาถ้าให้ผมอ่านจากข้างกล่องนะครับ จากข้างกล่องเนี่ยซึ่ง ผมเคยบอกหลาย ๆ ท่านไปแล้ว ถ้าใครที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็หาข้อมูลพอดีมาเจอคลิปของผมเนี่ย ผมจะแจ้งให้ทราบว่าพวกรายละเอียดที่อยู่ข้างกล่องพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมกว้างเท่าไหร่ หรือค่า f เท่าไหร่นะครับ มุมกว้างก็หมายความว่าความกว้างของเลนส์นะครับที่จะถ่ายยิ่งเยอะก็ยิ่งดี แต่ผมเรียนตามตรงว่าจริงๆเนี่ยเท่าที่จากประสบการณ์ที่ผมจับมานะครับ คือ คนไทยอ่ะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยของต่างประเทศนะครับ ชอบลงเยอะ ชอบลงเยอะ แต่ภาพเวลามาเทียบกันจริงๆอ่ะจะค่อนข้างน้อยและไม่ตรงสเปค เพราะว่าอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถวัดจากสเปคจริง ๆ ของตัวกล้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมพยายามที่จะ ไม่ค่อยเชื่อตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะบอกว่ามุมกว้าง 170 องศาจากข้างกล่องนะครับ หรือจะบอกว่าค่า f นะครับ 2.0 นะครับ คือค่าพวกนี้เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราไปใช้งานจริงแล้วก็เทียบกับกล้องรุ่นอื่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเรามาอ่านจากตรงนี้คือมันเหมือนกับเราเปิดเอกสารของผู้ผลิตนะครับ เวลาที่เรา ไปโรงงานนะครับ เช่นไปฮ่องกงหรือว่าไปประเทศจีนนะครับ ไปที่แล้วก็ดูเปิดแคตตาล็อกว่าอยากจะสั่งรุ่นไหนเราเปิดมา ถ้าเราไม่มีความรู้ในด้านนี้เราอาจจะเชื่อสเปคตรงนี้ แต่ผมบอกตามตรงว่ามันอาจ จะเชื่อถือไม่ค่อยได้นักนะครับ ก็ที่เชื่อได้ก็จริงๆ ก็คือน่าจะเป็นจอด้านหลังเนี่ยขนาด 3 นิ้วแน่นอน ขนาด 3 นิ้ววัดจากมุมทะแยงนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ไม่มีใครวัดไม้บรรทัดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผิดนะครับ แล้วก็ มี parking mode มีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง เมนูต่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกล้องรุ่นอื่นๆแหละ ถ้าจะให้ผมมานั่งอธิบายเมนูของแต่ละอัน ผมคิดว่าลองโทรติดต่อปรึกษาบริษัทดูแล้วกัน เพราะว่าหลาย ๆ อันที่ผมทำออกไปเนี่ยก็ได้รับ feedback จากเพื่อนๆใน YouTube อะครับ ก็คอมเมนต์กันมามากมายว่าทำไม น้องทำไมพี่ถึงไม่ทำเป็นวิดีโอสอนการใช้กล้องแต่ละรุ่นมาเลย ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเฮ้ยจริง ๆ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ต้องมานั่งทำเนาะเพราะว่าบางทีบางรุ่นบริษัทก็แค่มาเสนอว่าเฮ้ยคุณเจตช่วย รีวิวให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ผมก็ไม่ได้ตังค์นะ แต่ว่าได้ของมาเล่นฟรีอย่างเงี้ยผมก็จะเจอบ่อยนะครับ ในกล่องมีอะไร ในกล่องมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จธรรมดานะ แล้วก็สาย USB อีกหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าใครหวังว่าจะมีคู่มือเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันก็มีคู่มือมาให้จริงๆนะครับ ปั๊มตา Oker อะไรมา แต่ข้างในก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งจริงๆ ผมบอกได้เลยว่าพวกกล้องพวกนี้ครับ เราใช้ความคุ้นชินดีกว่านะครับ เพราะว่าเราอ่านคู่มือไป มันก็ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไร เอาจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองลง detail ของตัวกล้องดูบ้างนะครับ คือตัวกล้องเนี่ยฮะที่ตะกี้ผมบอกเนี่ยว่าข้างกล่องกับตัวมันอะเชื่อไม่ได้นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ที่ตัวเลนส์เขียนว่าอะไรฮะ ค่า f เท่ากับ 2.8 ใช่ไหมฮะ แล้วตรงนี้อาจจะเป็นตัวเลขอะไรที่หลาย ๆ คนไม่เข้าใจ แต่พอเรามองข้างกล่อง นะฮะ พอเรามองข้างกล่อง ลองศึกษากันดูดีๆ จริงๆซิว่ามันคืออะไร ค่า f เขาเขียนว่า 2.0 นะครับ คือมันอาจจะเป็นคนละ f กันมั้ง ผมก็ไม่เข้าใจว่า f นี้กับ f นั้นคืออะไรนะ แต่คุณลองดูว่า f ตัวใหญ่ 2.8 ชิบหายละ กู 2.0 อ่ะ f ตัวเล็ก 3.4 เขาเรียกว่าอะไร f ตัวเล็กเขาเรียกว่า focal length ชิบหาย 2.8 คืออันนี้ผมถึงบอกไงว่า ขนาดตัวมันกับข้างกล่องมันยังไม่ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าไม่ต้องเชื่อข้างกล่องเยอะ ลองถ่ายแล้วก็ดูภาพดีกว่า เพราะนั้นเวลาที่ผมพยายามที่จะให้ดูภาพเนี่ยเลยเป็นที่มาของว่าไม่ต้องไปอ่านสเปคหรอก ดูภาพแม่งเลยจบ เพราะเรากำลังซื้อกล้องมาถ่ายภาพนะครับ โอเค ตัว body อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็หน้าตาจะคล้ายๆกับพวกทรงกล้องนิกอน อะไรประมาณนี้สมัยก่อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องใส่ memory อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มกด ทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มกดทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็หน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบ HDMI นะครับ แต่คนก็ไม่ได้ใช้การนะ แล้วก็เป็นช่องต่อ AV นะครับ ไม่มีให้ในกล่องนะครับ แล้วก็ช่องต่อสายชาร์จรถนะครับ ทีนี้จุดที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้
ไม่พูดไม่ได้แปลว่าอะไร ไม่พูดไม่ได้แปลว่าถ้าไม่พูดเนี่ยก็ถือว่าผิดคำสัญญาสำหรับตัวผมเองด้วย แล้วก็ผิดคำสัญญาที่ให้กับตัว ตัวพนักงานที่เขามาติดต่อผมด้วยว่าถ้ามีอะไรไม่ดีคุณเจตจัดเต็มได้เลยนะครับผมจะได้ไปบอกบริษัทได้ครับผมทำอยู่แล้วนะครับทีนี้ข้อที่มันไม่ดีเนี่ย ของตัวมันเองผมไม่ได้พูดถึงภาพนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องของขายึด ตัวขายึดเนี่ยกระจกนะครับที่ติดกับตัวกล้องเนี่ยเนื่องจากการออกแบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมให้สังเกตตรงนี้นะทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันจะค่อนข้างขยับได้ง่ายเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ผมใส่แน่นแล้วนะดูดิคุณลองคิดดูว่าถ้ารถวิ่งแล้วก็สั่นนะครับมันจะเขย่าขนาดไหนล่ะ เพราะนั้นเนี่ยไฟล์ที่ผมได้มา เวลาที่ผมวิ่งแล้วก็เกิดการตกหลุมระหว่างทางบ้างเนี่ยมันเลยเป็นที่มาของการสั่นนะครับซึ่งผมมีวิธีแก้ปัญหาแบบชาวบ้านมากๆโดยการที่ ตัดกระดาษแค่นี้นะครับแล้วก็พยายามเสียบเข้าไปในรูที่มันแอ่นนะในรูที่มันแอ่นนะครับที่มันสามารถแอ่นได้ นะระหว่างนี้นะครับก็เสียบเข้าไปแล้วผมพยายามเสียบเข้าไปให้แน่นที่สุดประมาณนี้โดยลักษณะเดี๋ยวนะ ทำให้ดู บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าไอ้เหี้ยพี่แม่งโง่ว่ะแม่งมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นมึงก็ยิงปืนกาวยิงอะไรเข้าไปดิมันจะได้ไม่สั่นคือถามว่าทำได้ไหมเฮ้ยผมก็ไม่ได้โง่นะคือไม่ได้โง่โง่มากแต่ว่าก็คิดว่าทำไมฉันซื้อของมาใหม่ๆคุณนึกออกวะฉันซื้อของมาใหม่ๆเนี่ยทำไมฉันต้องไปยิงปืนกาวให้กล้องฉันโทรมวะนึกออกวะคือถ้ายิงให้มันโทรมขนาดนั้นน่ะเวลาฉันเอาไปเคลมอ่ะ บริษัทก็ด่าดิว่าของคุณไม่ใหม่ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ไม่ได้คือถามว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางถูกไหมถูกแต่ถามว่าคนทั่วๆไปมันเป็นความผิดของคนที่ซื้อมาใช้แล้วต้องมานั่งแก้ปัญหาเองไหมผมว่าไม่ใช่นะครับซึ่งผมมีได้คุยกับทางเซลล์ที่เขามา เสนอเนาะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณเจตงั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะลองติดต่อดูว่า เปลี่ยนไอตัวขายึดเนี่ยใส่ตัวนี้เข้าไปให้มันแน่นได้ไหมนะครับซึ่งปัจจุบันเขาก็วางขายมา ผมว่าประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วมั้งหรืออาจจะนานกว่านี้นะครับเพราะว่ากว่าที่เขาจะติดต่อผมมาเขาก็วางขายไปแล้วผมไม่แน่ใจว่ามีการแก้ไขเกิดขึ้นไหมนะครับแต่ ผมว่าคงไม่อะเพราะว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนหัวตัวนี้แล้วผมยังไม่เคยเจอ บริษัทที่เขาแก้ตรงนี้ถ้าแก้ได้ก็ถือว่าดีมากคุณรับผิดชอบดีมากแต่ถ้าแก้ไม่ได้ผมว่าก็ ไม่รู้อ่ะมันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของผู้ผลิตอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของผู้บริโภคที่ต้องมานั่งหาวิธีแก้ตรงนี้อ่ะ มีคนบอกว่าอ้าวพี่ง่ายจะตายงั้นก็ผมก็ไปซื้อขาตัวเนี้ย ของรุ่นอื่นมาใส่ตัวนี้ดิมันจะได้ไม่สั่นคือ มันก็มีขายเว้ยแต่ว่าผมจะบอกว่าอันเนี้ย ขาที่มันเป็นไซส์ความกว้างความหนาขนาดเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นโมมาตรฐานของโรงงานคุณนึกว่าเวลาที่ เขาจะทำมาขายใช่ปะมันก็จะมีคนที่ทำหน้าตาแบบนี้คือหน้าที่ของเขาคือออกแบบหน้าตาแบบนี้ไว้ขาย1โรงงานไอ้ขาแบบนี้ก็มีคนทำอีก1โรงงานไว้คนที่เขาออกแบบมาก็คือแค่เอาขาที่มีอย่างเงี้ยอยู่มาใส่ในไอ้เนี่ยที่ออกแบบใหม่คุณนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พอดีเป๊ะ ถ้าจะพูดถึงความผิดหรอผมว่าคือ ถ้าผมเป็นคนออกแบบนะ ผมก็ต้องออกแบบตัวนี้ให้มันตรงกับอันนี้ได้ง่ายที่สุดใช่ปะถ้าจะแก้ให้มันตรงเป๊ะก็ต้องไปแก้ตัวเนี้ย หรือไม่ก็ต้องไปแก้โมที่มันเป็นอลูมิเนียมไปแล้ว ซึ่งมันก็ดูเปลืองมากกว่าใช่ป่ะ เพราะว่าขาดูดมันก็ไม่กี่ตังค์เนาะ อันเนี้ยผมฝากให้ทาง Oker ไปแก้นะ ถ้าเขาได้ฟังอยู่ แต่ถ้าไม่ได้ฟัง ก็เรียนตามตรงว่า อย่างที่ผมบอกคือทางบริษัทอะมีคนติดต่อมาให้ผมรีวิวตรงๆเองก็เราก็ทำตามหน้าที่เนาะถือว่าไม่โกรธกันนะครับ คือความคมชัดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอด้านท้ายนะครับ ซึ่งผมใส่ข้างล่างไว้แล้วว่า ถ้าใครอยากดูวิดีโออย่างเดียวไปดูที่นาทีไหนเนาะโอเค ถือว่าจบเรื่องของเรื่องที่ห่วยที่สุดของกล้องตัวนี้คือขาที่มันสั่นนะ ความสนุกอย่างที่2ครับของการใช้กล้องรุ่นนี้เนี่ยคือเวลาที่เราเสียบ memory เข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาก็ใช้เมมตัวเล็ก memory ตัวเล็กนะ เราเสียบเข้าไป พอเราใส่เมมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยชาวบ้านเวลาสตาร์ทรถใช่ปะมันก็เหมือนกับเราเอาไอ สายเนี่ยต่อเข้าไป พอต่อเข้าไปเสร็จ กล้องมันก็จะเริ่มบันทึกใช่ปะ แต่ประเด็นของมันคือเวลาที่มันบันทึกเนี่ย หายละเราไม่รู้ไงว่ามันทำงานหรือมันอะไรยังไง เนี่ยนึกออกว่าคือเวลาที่มันสตาร์ทขึ้นมาเนี่ย เวลาที่มันสตาร์ทกว่าที่มันจะบันทึกอ่ะมันจะค่อนข้างใช้เวลาหน่วงกว่ากล้องตัวอื่นนิดหน่อย จากที่ผมสังเกตนะครับ แล้วก็เวลาที่มันใช้งานเนี่ยสังเกตไหมว่าไฟตรงนี้มันจะกระพริบ แต่อย่างหนึ่งที่ทำให้เรางงและสับสนมาก เวลาที่เราใช้กล้องหลาย ๆ รุ่นมาแล้วเนี่ยคือปกติเราสามารถพักหน้าจอตรงส่วนนี้ได้ใช่ไหมครับพอเราพักหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเวลาเราขับรถอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ากล้องทำงานหรือไม่ทำงานให้เราดูที่ไฟ ผมเคยบอกแล้วทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นไหนเวลามันทำงานไฟมันต้องกระพริบเว้ยไฟมันต้องกระพริบหมายถึงว่าไอ้ไฟแดงๆตรงนี้มันต้องกระพริบแต่กล้องรุ่นนี้ไฟมันติดตลอด คำว่าติดตลอดแปลว่าอะไรถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่นนะผมจะพยายามบอกลูกค้ามากๆเวลาที่มีโอกาสที่แวะมาผมบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหน้าจอดูไว้ก่อนเลยว่าตัวเลขมันเดินแล้วไฟมันต้องกระพริบนึกออกปะแต่ปกติเวลาที่เราใช้อะทั่วๆไปเวลาเราขับรถไม่มีใครมานั่งดูอีจอนี่หรอกเรามองถนนไงเราขับรถเรามองถนนเราไม่มองจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหลิ่วตามองได้ง่ายที่สุดว่ามันทำงานคือไฟกระพริบแต่อีรุ่นเนี้ย ไฟมันติดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งผมขับรถใช่ปะผมก็ต้องมาดูว่ากล้องตัวนี้มันบันทึกอยู่หรือเปล่าผมก็ต้องมานั่งกดดูอ่ะกดดูเพื่อเปิดหน้าจอว่าชิบหายแล้วกล้องไม่บันทึกอยู่หรือเปล่าวะหรือกล้องมันค้างด้วยเนื่องด้วยความที่ว่าเรา ใช้กล้องมาเป็นแบบผมว่าเกือบหลักร้อยรุ่นน่ะแต่เราไม่เคยเจอรุ่นไหนที่ไฟมันค้างเพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะถ้าคนที่ใช้ครั้งแรกอ่ะอาจจะไม่มีอะไรถ้าเกิดใครที่ไม่มายในการเปิดจอตลอดขับรถกลางคืนไฟแม่งแยงตาโอ้เวลาขับรถเนี่ยคุณไม่ซีเรียสเฮ้ยโอเคแต่ถ้าเกิดคุณเคยจับเหมือนเป็นคนที่ ขายกล้องหรือว่าเล่นกล้องมาหลายรุ่นคุณจะรู้ว่าเรื่องนี้มันประหลาดมากมันประหลาดมากจริงๆนะครับก็ ฝากไว้ 2 เรื่อง เรื่องแรกอีขาดูดนี้ กับเรื่องที่ 2ทำไมไฟตรงนี้มันต้องติดตลอดด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทางบริษัทเนี่ยพิจารณาดูว่า คุณทำได้ดีกว่านี้ไหม และด้วยความที่กล้องนะครับ Oker อินเตอร์ถึงขีดสุดนะครับ ในระดับหนึ่งมันจะไม่มีภาษาไทยให้เปลี่ยนนะครับ มันจะมีแต่ อังกฤษจีน รัสเซีย Japanese นะครับ แล้วก็โปรตุเกสอะไรไม่รู้อะคือ มันไม่มีภาษาไทยนะครับ ผมว่าคือถ้าทำมันก็ดีอะถ้าจะให้ตลาดล่างอะเขาใช้งานกันอะผมว่าการที่ให้ภาษาที่เอื้อกับคนที่ ใช้ไม่ค่อยเป็นหรือว่าหัดใช้อะมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับ ทั้งที่ความจริงเรารู้ๆกันอยู่แล้วแหละ ในแง่ของคนที่ขายนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าภาษาจริงๆไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ ตัวกล้องไม่มีใครมานั่งเปิดอ่านหรอกเมนูแบบเนี้ย แต่ ถ้าคุณทำได้มันก็ดีอ่ะ เพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ก็แค่ใส่ภาษาเองอ่ะ เนี่ยถึงขนาดทำแบรนด์เขาเรียกว่าอะไรทำแบรนด์กับโรงงานมีกล่องแล้ว ผมว่าการที่ add ภาษาไทยเข้าไปแม่งเป็นเรื่องที่ ขี้มากนะครับ เพราะนั้นลองดูเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเมนูนะครับ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด แต่ที่ผมจะบอกคือเมนูอ่ะสีมันสีเมนูมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงดีอ่ะมันซีดมากอ่ะมันซีดกว่าที่แบรนด์อื่นๆเขาทำกันอ่ะผมไม่เคยเจอใครที่หน้าจอมันสีแบบค่อนข้าง ที่มันจะออกมาซีดๆขนาดนี้อ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามองจากตัวหน้าจอมันก็ดูชัดเจนดี แต่พอกดเข้าไปในเมนูเท่านั้นแหละคือ สีมันซีดอะครับ ก็ลองดูถ้าใครไม่เป็นปัญหานะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่เราแค่ลองดูว่าเฮ้ยทำไมสีมันแปลกจังนะครับ กลับมาลูก <laughs> คือหลายคนบอกว่าพี่ชิบหายแล้วพี่รีวิวแบบนี้นี่ผมเป็นห่วงพี่มากเลยว่าพี่จะโดนบริษัทเขาแบบมึงมาทำอะไรของกู คืองี้ เซลล์เขาบอกเองว่าคุณเจตรีวิวได้เต็มที่เลยนะ อะไรไม่ดีบอก ผมก็บอกตามที่เขาบอกมา ทีนี้เนี่ยส่วนดีๆมันก็มีส่วนดีๆมันก็คือ บริษัทอะ Oker อะใครๆก็รู้จักใช่ปะอาจจะเคยเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยนคีย์บอร์ด gaming gear อะไรหลายๆอย่างเขาก็มีขายใช่ปะเพราะนั้นบริษัทอะมันก็ดูน่าเชื่อถือกว่าแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยได้ยินคุ้นหูนึกออกปะบางคนเขาอาจจะได้ส่วนใหญ่คือลูกค้าเขาอาจจะได้มาจากกลุ่มร้านค้าคอมพิวเตอร์ที่ขายพวกเมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วเอานี้ไปเสริมเข้าไปก็เฮ้ยก็โอเคนี่ก็ใช้ได้นะครับในเรื่องของภาพนะครับในเรื่องของภาพผมก็เอาภาพเนี่ยมาลงให้ดูนะครับว่าภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะคุณลองดูทั้งไฟล์กลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเนื่องจากตัวนี้ราคาขายปลีกเนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,500 1,600 something ราวๆเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ดูภาพเปรียบเทียบกับกล้องในราคาที่ใกล้เคียงกันซึ่งคุณก็ลองดูแล้วลองพิจารณาเอาว่า ภาพตัวไหนที่คุณชอบมากกว่า คุณก็ซื้อตัวนั้น ไม่ใช่ว่าไอชิบหายละไอพี่ไอเนี่ยคนรีวิวมันบอกไม่ดีผมไม่ซื้อคือจริง ๆ อย่างที่บอกคือทุกอย่างที่ผมกำลังพูดไปมันเป็นแค่ส่วนประกอบอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นขาถ้าคุณไม่มายในเรื่องของสั่นไม่สั่นหรือในอนาคตเนี่ยบริษัทแก้ไขแล้ว ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าภาพที่ได้ออกมามันไม่ได้ถือว่าแย่นะครับในงบประมาณนี้ก็คือได้เป็น Full HD นะครับแล้วก็ในเรื่องของอะไรอะในเรื่องของสีภาพในเรื่องของภาษามันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรในการใช้งานนึกออกไหมครับในเรื่องของสเปคคุณไม่จำเป็นต้องอ่านข้างกล่องเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้จะเอาไปขายแข่งกับใคร คือคุณนึกออกไหมว่าการที่คุณซื้อกล้องมาคุณซื้อมาติดเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวของคุณล้วนๆคุณไม่ได้เอาไปแข่งขันกับใครนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความ safety ของคุณเอง คนที่ซื้อเองคนขับรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพนะครับที่ผมให้ดูนะครับมันเป็นยังไงเนี่ยณตอนนี้คุณต้องใช้วิจารณญาณนะครับเองในการตัดสินใจว่าเฮ้ย ฉันซื้อตัวนี้ดีไหมฉันกำเงินมาไม่ถึง 2,000 รวมเมมเข้าไปเฮ้ยมันก็โอเคนี่หว่าในงบประมาณ 2,000 หรือเปล่าในเรื่องของไฟกระพริบก็ฉันใช้ตัวแรกนี่หว่ามันต้องกระพริบทำไมว่าฉันเปิดจอตลอดก็โอเค ก็ลองดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวนะครับที่ผมแนะนำแทบทุกคนนะครับ ผมบอกว่ากล้องติดรถเนี่ยที่ดีนะครับ จริงๆ ซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ ขออย่างเดียวคือต้องเคลมได้ง่ายนะครับสำหรับบริษัทนะครับตัว Oker เองเนี่ยเขานำเข้านะครับ ชื่อบริษัทเนี่ย Cloud Computer นะครับ บริษัทเขาเองอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่านก่อนนะ บริษัทจะอยู่ถนนอรุณอมรินทร์บางพลัดนะครับ ใครเนี่ยที่อยู่ใกล้บริษัทนี้นะครับผม ถ้าเป็นผมนะผมก็ซื้อแม่งใกล้บ้านอ่ะเพราะว่าถ้าเสียมีปัญหาก็น่าจะเคลมได้ง่ายกว่าคนอื่นเขาที่มันอยู่ไกล กว่าเราจะส่งไปรษณีย์ไปกว่าเราจะแบบบริษัทจะ take care เราไหมถ้าเกิดอยู่ใกล้บ้านผมก็เฮ้ยซ่อมเสร็จยังเฮ้ยเคลมได้ยังอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่อง ต่างๆที่ผมสามารถนำมาพูดได้เนี่ยผมก็ขอนำเสนอไว้เท่านี้ ในขณะที่ถ้าใครสนใจนะครับเจ้าตัว Oker C936 นี้นะครับก็สามารถ search Google นะครับ search Google เลย Oker ยี่ห้อนี้นะครับ Serial Model นี้นะครับร้านไหนก็ได้นะครับที่คุณไว้ใจนะครับ หรือว่าถ้าใกล้บริษัทเขาก็ ผมไม่รู้ว่าเขาแยกขายปลีกหรือเปล่านะครับ ก็สามารถไปซื้อเขาได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนตามคอนเซปต์เดิมนะครับ ขอให้ได้กล้องติดรถนะครับที่ถูกใจแล้วก็ซื้ออะไรอย่างที่คุณต้องการที่จะอยากได้จริงๆ ไม่ใช่แบบไอ้นั่นว่าดีไอ้นี่ว่าดีไอ้นี่ว่าไม่ดีเอ้ยชิบหายสุดท้ายแล้วคนที่จะจ่ายตังค์จริงๆ คนที่จะเลือกซื้อของที่มาใช้กับคุณจริงๆ คือตัวคุณเองไม่ใช่คนรีวิวอย่างผมนะครับไม่ใช่คนขายที่เชียร์นู่นเชียร์นี่คุณต้องเลือกเองนะครับขอให้ได้กล้องติดรถที่ถูกใจจริงๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับลาไปก่อน